คุณพ่อป้ายแดงสุดหล่อค่ะเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้สร้างครอบครัวให้อบอุ่นขึ้นมาเพิ่มขึ้นค่ะกับสาววิกกี้ พีมนต์ญาภรรยาสุดที่รักแล้วก็มีลูกสาวเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านน้องวิรินนั่นเองค่ะซึ่งหากใครได้ติดตามนะคะพ่อเวียร์คุณพ่อมือใหม่เนี่ยก็จะได้เห็นลีลาการเลี้ยงลูกสาวแบบคล่องแคล่วเลยทีเดียวเรียกว่าแบ่งเบาภาระให้ภรรยาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทั้งการอุ้มลูกพาเข้านอนหรือการ entertain ต่างๆคุณพ่อเวียร์ก็จัดเต็มแล้วก็โมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อเวียร์นะคะที่ภรรยาเก็บมาฝากกับการอุ้มลูกน้อยนั้นกำลัง entertain ลูกสาวเห็นแล้วบอกว่าคุณพ่อป้ายแดงคนนี้ลีลาเนี่ยรับมงไปเลยจ้ะเพราะคล่องมาก ในคลิปนะคะพ่อเวียร์ก็ได้โชว์ฝีมือการห่อตัวลูกสาวค่ะงานนี้บอกว่าเนียบแล้วก็สวยงามมากน่าเอ็นดูสุดๆและอุ้มลูกพาดบ่านะคะไปนั่งฟังเพลงของคุณพ่อปรบมือดังๆให้เลยจ้าด้านแม่วิกกี้ค่ะก็ได้เก็บภาพไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นไว้อย่างน่ารักว่า The Artist Style พวกเราวาร์ปมาส่งความคิดถึงทุกๆคนครับพบกันเร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ